สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนนดีเซลนะครับ วันนี้เราก็จะพามาท่าน FC ทุกท่านมาทำบุญกันครับ วันนี้เราอยู่ที่วัด ถ้ำเขาประทุนนะครับไปครับผมจะพาเดิน ชมรอบๆบริเวณ บรรยากาศนะครับพี่น้อง นะ ดู การทำบุญ นี่ หายไปทางไหน
ในห้องน้
ไปทางไหน เดินตามไป ไปทางไหน นี่เราก็อยู่ที่วัดเขาถ้ำประทุน การเดินทางมาทำบุญครับพี่น้อง ดูบรรยากาศรอบๆก็ร่มรื่นดีนะครับ
นะครับให้น้องๆถ่ายรูปให้นะครับเรามีมัคคุเทศก์เนาะเดี๋ยวให้มัคคุเทศก์ถ่ายรูปให้
นี่ครับ
นะครับจะได้ ครบทุกคนนะครับ
ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
นะครับที่เห็นนะครับองค์ นี้นะครับก็เป็น พระใหญ่นะครับปางป่าครับถอดแมสได้นะครับเป็นกลุ่มตรงนี้ไม่เป็นไรเราไม่ได้เคลื่อนย้ายตัวไป นะครับสวยๆเลยนะครับประดิษฐานนะครับคู่กับพระวัดถ้ำเขาของเรามาเป็น10
นี่ครับเราอยู่ที่นี่ วัดถ้ำเขาประทุน
ปีแล้วนะครับสามารถขอพรท่านได้
ครับ
นะครับโดยการนะครับนำเหรียญนะครับโยนนะครับขึ้นไปบริเวณฝ่ามือของท่านนะครับ
พี่น้อง
ก็มีอาจารย์โอเล่นะครับก็ท่านได้มาตามรอย
ดูบรรยากาศรอบๆกันครับ
ของ พญานาคนะครับ ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับท่านก็ มีความเชื่อว่าที่วัดถ้ำเขาพนมของเรานั้น
ครับเดินดู
นะครับ พญานาคนะครับ
บรรยากาศรอบๆกันครับ
นะครับท่านก็ได้มาขอพรพระใหญ่ปางป่าเลไลด้วยการนำเหรียญ10นะครับโยนขึ้นไปบริเวณฝ่ามือของท่าน
มีน้องลิง ดูน้องลิงฮะ
นะครับท่านใดอยากจะลองขอพรพระใหญ่ปางป่าเลไลลองสามารถขอพรได้นะครับ หรือว่าอยากจะแตกแลกเหรียญนะครับ ก็มาแตกแลก
ไปพี่น้อง
เหรียญได้นะครับที่จอ
เดิน
การ
รับชมบรรยากาศรอบๆกันครับ
ว่าอยากจะแตกแลกแบงค์
วันนี้เราก็จะมาทำบุญ
นะครับเรา นะครับ
ที่วัด
ไว้ ให้แลกโยนนะครับ
เขาถ้ำประทุนครับ
เหรียญนะครับไป
เราจะพาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
หยอด นะครับที่
ครับ
ภายในถ้ำนะครับ
เผื่อใครที่
นะครับก็เรียนเชิญได้นะครับ
อยากมา
ตอนนี้นะครับเรากำลังปรับปรุงทางเข้าใหม่นะครับ
ก็มากันได้นะครับ
ท่านใดอยากจะเดินลอดท้องช้างนะครับ ก็สามารถเดินลอดท้องช้างได้เลยนะครับก็มีความเชื่อนะครับในการ
นี่ครับดู บรรยากาศกันรอบๆครับ
เดินลอดท้องช้างนะครับก็ นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอายุยืนนะครับ ก็ นะครับ ก็มาแล้วนะครับ เดินลอดท้องช้างได้เลยนะครับ
มีบรรยากาศ รอบเขานะครับ
ครับผมสวัสดีนะครับที่ เสื้อม่วงนะครับนำกล้องนะครับมาถ่ายวิดีโอด้วย
มาลงชื่อเขาวัด
ถ้าอยากจะไปเที่ยวครบทุกจุดนะพี่นะผมแนะนำให้น้องเทพน้อยเนี่ยพาไปจะมีสถานที่สวยๆหลายๆจุดจะมีช่องแสงพญานาคสวยๆนะครับที่ไปเองอาจจะไม่พบ
ลงชื่อคนหนึ่งครับลงได้สี่คน
รอยพระพุทธบาทนะครับที่ไปเองไม่พบแน่นอนนะครับให้น้องเทพน้อยของเรานะครับอาสาพานะครับไปเที่ยว
ก็ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
ลงได้สามคน
นี่มาถึงก็มาลงชื่อก่อนนะครับเข้า
ก็ รับไปวัดนะครับสามมาแค่สามนะ
ดูบรรยากาศรอบๆก็
ลงคนเดียวแล้วลงได้ไปสามคน
มา
ลงคนเดียว ลงคนเดียว
ดูบรรยากาศรอบๆกัน
ลงแม่ไปลงชื่อลงชื่อให้หนูลงชื่อแล้วก็เอาใส่ตู้
นี่เราก็รอ ลงชื่อก่อนนะครับ ลงชื่อเข้า
สอบถามนะครับ
ก็ดูบรรยากาศกันรอบๆนะครับ
นะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ร่วมนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรอยพระพุทธบาทจำลองขึ้นนะครับ
น้
สามารถบริจาคได้เลยนะครับที่ตู้นะครับแล้วก็ลงชื่อด้วยนะครับว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมนะครับสร้างรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ เป็นลักษณะเป็นหินทรายแกะนะครับเราจะไปสร้างที่ ถ้ำโบสถ์นะครับซึ่งอยู่ด้านในนะครับ
ไปครับ เดินทางต่อ
กลับมาอยากจะไปน้ำใส่ถังก็มารับน้ำก็มีได้นะครับไปก็40 บาท
พ่อไม่ได้มา
เอ้ย บอกเรียกนี่ดิ ไปทำบุญเขาเงี้ยน่ะ เออก่อนขึ้นเขาไปทำบุญไปเร็ว
น้ำไปด้วยเหรอ
ไม่รู้ ไปก็จะทำบุญ ชมบรรยากาศรอบๆ องค์พระใหญ่อันนี้เราจะขึ้น กัน ดูบรรยากาศนะครับที่วัด ถ้ำเขาประทุน มี มากันเยอะแยะนะครับ เสียง พูดเสียงอาจจะไม่ดังมากก็ต้องขออภัย FC ทุกท่านนะครับ ครับพี่น้องเดินทางกันต่อขึ้นเขาขึ้นถ้ำกัน ไปไหว้ องค์พระนะครับ ดูบรรยากาศกันรอบๆภายนอกนะครับไปครับผมจะพาเดินชม ภายในนี่ครับ มาลอดท้องช้างเพื่อเอาสิริ ชัยมงคล เพื่อโชคดี นะครับลอดท้องช้างกันครับ เราดูบรรยากาศรอบๆในถ้ำ นี่ก็มี สาธารณชนมากันมากมายครับก็มี เยอะแยะ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ ใครเผื่อใครอยากมาก็บรรยากาศดีมากนะครับร่มรื่น นี่ครับ เป็นบรรยากาศภายในถ้ำนะครับเนาะ บรรยากาศภายในถ้ำ ไปครับเดินผมจะพาเดิน ท่านทุกท่านรับชม ภายในไปเรื่อยๆนะครับนี่เงินโถงนะครับ เผื่อใครอยากมาเที่ยวนะครับ เนี่ยครับก่อนขึ้นโถงต่อไปก็เราก็จะมากราบไหว้พระ ประธาน ชั้นแรกกันก่อนนะครับพี่น้อง ก็จะพามารับชมนะครับนี่ บรรยากาศ ก็สวยดีนะครับร่มรื่น เราก็จะพาเดินท่านเดินชมกันต่อไป เดิน ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ รอรูปนี้
เอาไปกับพ่อเอาลูกไปเลย
นะครับจะเดินพาเดินขึ้นไปเรื่อยๆครับดูว่าข้างบนเขามีอะไรกันฮะก็มีคนมากราบไหว้ นี่ครับบรรยากาศ รอบๆเนาะ นี่ครับ มีองค์พระแก้ว มรกต อย่างสวยงามครับ ในถ้ำก็บรรยากาศร่มรื่นเย็น นะไปครับเดินดูเรื่อยๆ ดูใน บรรยากาศใน เราก็ ดูครับ หากชอบคลิปแบบนี้ผมก็ขอฝากติดตาม ช่องนอนนดีเซลไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ